ต้องขอโทษแฟนเพลงทุกคน มีแต่คนถามตลอดสัปดาห์เดียนป่วยเป็นอะไรเดียนไม่ไปทำงานเป็นหนักเหรอสาหัสเหรอ ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มเดี๋ยวเดียนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งคงจะต้องเอาไปหางานทำค่ะ
จากกรณีที่ทางด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ค่ะได้ออกมายุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการคนดังนั่งเคลียร์หลังจากที่อาจารย์เนี่ยอยู่คู่รายการนี้มานานถึง สิบสอง ปีก็ต้องบอกว่าทำให้หลายๆคนค่ะตกใจแล้วก็ใจหายค่ะเพราะว่าติดตามแล้วก็รอฟังอาจารย์เพราะหลายๆคนก็บอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเวลาถามเข้าประเด็นถามดีถามตรงแล้วก็เจาะลึกทุกประเด็นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ได้คุณเมย์ค่ะซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องแปดเนี่ยมารับหน้าที่มารับช่วงต่อเป็นพิธีกรดำเนินรายการคนดังนั่งเคลียร์แทนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซึ่งก็บอกว่าคุณเมย์นี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาค่ะซึ่งล่าสุดอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดเผยถึงสาเหตุที่ยุติบทบาทในรายการคนดังนั่งเคลียร์หลังจากที่หลายๆคนมีข่าวลือกันว่าอาจารย์ค่ะป่วยหนักซึ่งอาจารย์เนี่ยได้ไลฟ์สดค่ะแล้วเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่ามีคนเนี่ยเข้ามาถามตลอดทั้งสัปดาห์ว่าเป็นอะไรไม่ไปทำงานป่วยหนักมากหรอสาหัสหรอซึ่งเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนว่าเขาเนี่ยป่วยหนักแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ป่วยนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ถึงกับใกล้เป็นใกล้ตายขนาดนั้นก็ยังมานั่งให้เห็นยังมาไลฟ์สดให้เห็นยังนั่งคุยให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ส่วนเรื่องรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปจัดแล้วจริงๆขอโทษแฟนๆทุกคนที่ติดตามเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาบางทีก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วขับรถไปมาก็เหนื่อยกลับบ้านก็มืดๆค่ำๆค่อนข้างที่จะอันตรายแต่เขาก็บอกว่าเชื่อว่าคุณเมย์เนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้เขาอย่างแน่นอนอีกทั้งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็ยังมีการพูดฝากถึงแฟนคลับค่ะว่าใครอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ทำไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครทำอะไรแล้วมีความสุขทำแล้วไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงไม่ทำให้สังคมแบบต้องผิดหวังไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเขาก็บอกว่าก็ทำไปเลยเหมือนกับเขาเนี่ยอยากเล่นหนังอยากเป็นพิธีกรอยากแต่งหญิงก็ทำไปไม่อายลูกเต้าเพราะว่างานมันก็คืองานทำอะไรแล้วสนุกเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะทำซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ยังบอกค่ะว่าเขามีความสามารถหลากหลายเป็นพิธีกรก็ได้เล่นหนังก็ได้ทำกับข้าวก็ได้ก็คือเขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตคุ้มแล้วอยากมัวแต่อายอยากทำอะไรก็ทำไปเลยให้เต็มที่ซึ่งหลายๆคนก็มีการเข้าไปถามค่ะในไลฟ์สดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยจะกลับมาทำงานอีกไหมซึ่งเขาก็บอกเขาขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะออกมาหางานทำขึ้นเมื่อร่างกายเขาดีขึ้นเมื่อสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเครียดอยากทำงานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันไม่เครียดส่วนเรื่องของอาการป่วยค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวพักผ่อนแป๊บหนึ่งก็คงต้องออกไปหางานทำเมื่อร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองมีความเครียดและอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกอีกว่าขอใช้ชีวิตสงบสงบนั่งอยู่ที่บ้านทำงานในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยพอทำได้บ้านปลายชีวิตค่ะอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านขนมเล็กๆที่ต่างจังหวัดและตอนนี้เขาก็บอกว่าได้เตรียมการไว้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างค่ะแต่ว่าคงไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตตามกระแส ซึ่งเขาบอกว่ากระแสบางกระแสเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจหรือต้องไปติดตามด้วยเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับสังคม ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอายุ เจ็ดสิบ แล้วค่ะ จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะฉันเลยเวลาหาเงินแล้วตอนนี้ไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ได้บอกว่ารวยมาก แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นขอทานนะชีวิตนี้ ยังมีสติมีปัญญามีสมอง แล้วก็รู้จักวิธีใช้เงิน แต่ว่าตอนนี้ขอพักงานก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำอะไรต่อมีอะไรก็เป็นว่าก็รอติดตามกันค่ะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีผลงานหรือมีร้านอะไรให้แฟนคลับได้ติดตามกันค่ะ
ต้องขอโทษแฟนเพลงทุกคน คิดว่าตัวเองก็มีอายุ ขับรถไปมาก็นะ กลับบ้านก็มืดๆค่ำๆแพ้แรงค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอานะ คนเก่งๆเขามี คนอื่นจัดรายการก็ยังดีดีตามไปดูกันนะคะ ยังไงก็ให้การสนับสนุนติดตามมาอย่างที่อาจารย์เคยดูเคยทำนะ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะ สนุกกว่าค่ะมั่นใจ เขาทำกันเก่งๆทุกคนค่ะ ล็อกเก็ตสลามี่นิดหนึ่ง อันนี้เป็น ริคอตต้านิดหนึ่งแล้วก็เพสโต้เพสโต้ทำเองค่ะ อืมจะได้ สูตรนี้โอเค อืม เป็นอะไรที่ดูมีสกุลค่ะ ใช่ไหมเขาบอกกินไข่อะยิ่งกินน้ำหนักยิ่งลง แกงหม่อมอีสานชอบคุณวิชาญทีทำเองหรือเปล่าคะหรือไงคะ ชนแก้วดำค่ะ คุณจิน คุณจินบุญประดิษฐ์ค่ะชนค่ะ ถ้าเดนอ่านไม่ทันอย่าโกรธนะเดนจะพยายามเลื่อน มีความเห็นยังไงกับตอนเรียนทำอ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์ไม่เห็นไปจัดรายการขอโทษนะคะ เพิ่งเข้ามากดติดตามกดอะไรให้ด้วยนะคะ มีแต่คนถามตลอดสัปดาห์เดียนป่วยเป็นอะไรเดียนไม่ไปทำงานเป็นหนักเหรอสาหัสเหรอ เอ้ย มีข่าวข่าวมาว่าเดียนป่วยหนัก ไม่รู้ใคร ตายแล้ว ก็มีเหตุผลของเราหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับป่วยใกล้เป็นใกล้ตายขนาดนั้น นี่ค่ะนั่งให้เห็นอยู่เนี่ยค่ะ ล็อกเก็ต ซาลามี่เพสโต้หน่อยหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นริคอตต้า อืมอร่อย หอแต๋วแตกไม่เล่นแล้วนะคะ เพราะว่า คุณพจน์บอกเขากลัว ดาราแก่มากตายคากอง ก็จริงนะคุณนะ ในกองถ่ายหนังหอแต๋วแตกมียิ่งศักดิ์อายุเยอะสุด พี่ลงอายุไม่เยอะแต่เขาเป็นพี่สาวในเรื่องงงไหม ฉันเป็นน้องหน้าแก่หน้าตา ต้องขอขอบคุณคุณพจน์อานนท์ที่ให้โอกาสอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เล่นหนังตั้งสี่ห้าภาค ถามมะก็จะบอกว่าภูมิใจนะเธอ ภูมิใจ ได้เล่นหนัง สวยก็ไม่สวย อืม โปสเตอร์หนังยังเก็บเลยขอคุณพจน์อานนท์มาเก็บ แก่แล้วก็มานั่งดู เช่นมีความรู้สึกว่าเดนอยากบอกอะไรกับทุกคนนะคะ อยากทำอะไรทำค่ะอยากกินกินค่ะอยากเที่ยวเที่ยวค่ะไม่สร้างไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครและทำให้ตัวเองมีความสุขทำค่ะ ไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสีย ไม่ทำให้ตัวเองไม่ไม่มีคำตอบให้กับสังคมทำเลยค่ะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเดียนพูดตรงๆเดียนอยากเล่นหนังมีคนก็ถามว่าโอ้แต่งตัวเสื้อผ้าผู้หญิงมึงจะเล่นได้เหรอไม่อายลูกเต้าเหรองาน งานค่ะเดียนบอกคำเดียวว่ามันคืองาน เป็นงานที่คนหลายคนเขาอยากได้เขาก็ไม่ได้ฉันได้ทำ ฉันก็ไปทำแล้วก็สนุก มันเป็นการทำให้ทุกคนเห็นว่าเออเราก็เป็นคนมีความสามารถหลากหลายนะทำกับข้าวก็ได้พิธีกรก็ได้เล่นหนังก็ได้เออฉันทำได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นใครจะมาว่าอะไรอ่ะ อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ทำให้เห็นมาเกิดมาใช้ชีวิตคุ้มใช้ความสามารถคุ้ม ทำสิคะมัวแต่เหนียมเหนียมไอไอนั่นก็ไม่กล้าทำอันนี้ก็ไม่กล้าทำ เวลาจะไม่มีกินน่ะ ก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือคนอื่นเขาอีกโอ้ยบ้า ตายไปเถอะ ไม่ใช่ฉัน ยังไงอ่ะ ต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม ทุกเวลาทุกนาทียกเว้นเวลานอน ทำอะไรได้ทำค่ะ ทำแล้วตัวเองต้องสนุกนะจะทำแล้วตัวเองทุกข์จะทำแล้วฝืน เดี๋ยวเดียนพักผ่อนสักแป๊บนึง คงจะต้องเอาไปหางานทำค่ะ ร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น ไม่อยากให้ตัวเอง มีความเครียด ทำงานอะไรก็ตามต้องไม่เครียด บางทีคนไม่เข้าใจหรอกมีอะไรเครียด ปากก็พูดว่าเครียดงานสบายจะตายเอาเหอะ ใครมองมองมุมไหนเหตุผลของใคร มันเป็นเหตุผลของแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวเป็นคนทำอะไรแล้วเดี๋ยวต้อง perfect จุดมุ่งหมายต้องชัดเจน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์